อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของสาวๆแบล็คพิงก์กันสักหน่อยค่ะสำหรับลิซ่าค่ะแม่จีนนะคะยังคงรักมากเหมือนเดิมค่ะยังคงยึดหัวหาดนะคะติดชาร์ตของแพลตฟอร์ม คิว คิว Music นะคะเป็น number one อันดับที่หนึ่งค่ะสำหรับ Music Video Chart นะคะติดกันมาเนี่ยเป็นเวลานะคะสามสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะก็เรียกว่าตั้งแต่ปล่อยนะคะเอ่อ เอ็ม วี และลิซ่าออกมาค่ะก็ยึดหัวหาดนะคะอยู่กันยาวๆมาเลยค่ะแม้ว่านะคะเวลาโปรโมทค่ะจะสั้นมากไปสักหน่อยนะคะเพราะว่าปล่อยเพลงออกมาเนี่ยในวันที่สิบกันยายนเองนะนี่ผ่านไปนะยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะแหมก็ต้องบอกว่ามันก็หมดช่วงโปรโมทไปแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะลิซ่าค่ะยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เสมอนะคะอย่างตอนนี้นะคะ เอ็ม วี และลิซ่าของเธอค่ะก็มียอดกดไลค์นะสูงถึงสิบสามล้านไลค์นะคะซึ่งถือได้ว่าค่ะเป็น เอ็ม วี ของวงการ เคป๊อป นะคะที่มีคนกดไลค์ค่ะไวมากที่สุดไปแล้วอีกด้วยค่ะเพราะว่าใช้เวลานะเพียงแค่ยี่สิบสองวันเท่านั้นนะคะมีคนกดไลค์เนี่ยสิบสามล้านไลค์ค่ะในขณะที่เจ้าของสถิติเดิมนะคะนั่นก็คือทรายค่ะกังนัมสไตล์นะคะของเขาค่ะตอนนั้นเนี่ยใช้เวลานะถึงหกสิบสามเดือนกันเลยทีเดียวนะคะก็ถึงจะมีคนกดไลค์เนี่ยสิบสามล้านไลค์นะคะก็เอาเป็นว่าค่ะตอนนี้ค่ะแซงหน้าไปแล้วนะคะถ้าคราวหน้าค่ะใครคิดจะมาล้มแชมป์เธอนะบอกเลยค่ะว่าไม่ง่ายแน่นอนนะคะถ้าจะให้เดานะว่าจะเป็นใครมาล้มแชมป์เธอนะแอดคิดว่าต้องเป็น เอ็ม วี นะที่มีลิซ่าค่ะอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนนะคะส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะก็เห็นวันนี้นะเจนนี่ค่ะมีออกไปท่องปารีสอีกแล้วนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าออกไปเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะแต่เกียวก็ดูสบายๆนะคะดูชิลๆค่ะมีโบกไม้โบกมือนะคะแล้วก็มีการส่งจุ๊บนะให้กับบลิงนะคะที่ไปรอส่งเธอนะคะที่หน้าโรงแรมอีกด้วยค่ะส่วนเมื่อวานนี้ก็มีภาพออกมานะว่าเมื่อวานนี้เอ่อเจนนี่เนาะมีออกไปเยี่ยมคุณไซมอนนะคะที่เป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะแบรนด์ชักมูสนะคะที่เป็นกระเป๋าใบจิ๋วแบบนี้ค่ะที่ก็เคยเห็นใช่ไหมดาราบ้านเราเนี่ยก็เคยฮิตใช้กันอยู่พักหนึ่งนะคะก็วันนี้ค่ะเธอออกไปข้างนอกอีกแล้วคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีใครมาอัปเดตนะเนาะว่าวันนี้เธอไปไหนมาบ้างนะคะส่วนทางด้านพี่ซูค่ะก็มีไปทำสวยนะคะที่สปาสุดหรูของทาง Dior ค่ะเห็นว่านะเออมันจะมีห้องทรีทเมนต์ใหญ่ๆนะแบบจุกๆกันถึงหกห้องกันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เลยไปตามดูบรรยากาศมานะโอ้สถานที่นั้นสวยงามมากๆค่ะก็เลยเอาภาพมาฝากด้วยเลยแล้วกันนะคะเรียกว่าสถานที่นั้นดูหรูหรานะคะแล้วก็เลอค่าค่ะสมกับเจ้าหญิง Dior อย่างพี่สูมากๆเลยค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นค่ะก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า